สอนใช้อันนี้นะครับ โอ้แหลกแหลก นี่เดี๋ยวโอเคมาแล้ว นี่ครับนี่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 ที่ผมถือนี่ ชื่อไม่ชื่ออะไรไม่รู้นะครับ ผมไม่เคยอ่านชื่อมันวิธีใช้ก็คือ ต้องยืดมานี่ครับจับยืดจึ๊บ เห็นครับที่มันเป็นคานคานธนูแล้วก็จับยืด แล้วก็เอาลูกกระสุนมาใส่จึ๊บแล้วก็สามารถยิงได้นะครับ ไหนดูดิ ได้ไงครับ เดี๋ยวผมจะใช้ ให้ดูนะครับว่า ลูกกระสุนตัวไหนสามารถเจาะได้ เริ่มจากอันแรกเลยนี่ หนึ่งสองแล้วก็อันที่สามนะครับ อันที่หนึ่งอันที่สองอันที่สาม โอเค แล้วก็ยิงเลยปุ๊บหยุดมาแล้วก็ใส่อันแรกเข้าไป ปุ๊บแล้วก็เตรียมการเอา ปุ๊บ นะครับ ทีมไหมนะครับลูกศรอีกหนึ่งนัดพอ
อืม
แล้วก็ไปที่
แล้วอันแม่นคุมแล้วแม่นคุมอย่างสบายดี
ปิ้งครับเห็นไหมครับมันเด้งหนี โอเคเช้าแล้ว ลูกต่อไปนะ มีเสียงรบกวนก็ไม่เป็นไรนะครับ เอาเอ้ยเจ้าสีฟ้าไปใส่ นี่เจ้าสตีฟเจ้าสตีฟอย่ายิงข้านะข้ากลัวเจ้าแล้ว ต่อไป ปิ้งใช่ไหมครับมันนิ่งมาแล้วก็ ไอ้สุดท้ายกลัวลูกไม่เหลือเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวลูกอะไรวะ ดูดิ ต้มโอ้กูว่าแล้ว โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาลองนี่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 คาใจจริงต้มกูว่าแล้ว อืมโอ้ แรงมากครับโอเคผมสรุปว่าการจะยิงเข้าก็มีแค่ลูกเดียวนะครับลูกนี้ไอ้สองลูกนี้มันไว้ยิงสัตว์ โอเคจบ